สวัสดีครับมาดูพระเครื่องที่ร้านบ้างนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดสะพานสูง ตอกโค้ดนะใต้ฐานนะครับ เหรียญย้อนยุคนะ บจ นะบจ ด้านหลังเป็นยันขยื่น เนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะเอาห้าร้อยนะครับห้าร้อยบาทเหรียญนี้ พัดยศหลวงพ่อดำนะครับวัดตุยงนะ ประสบการณ์มากมายหลวงพ่อดำเหรียญพัดยศนะครับ วัดตุยงนะวุฒวัดมุจลินทวาปีวิหารนะปีสองสอง เหรียญพัดยศสวยมากเหรียญนี้นะเป็นเหรียญเหรียญหลักนะของหลวงพ่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ หลวงพ่อดำพัดยศหลวงพ่อดำเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท <coughs> พระนะประจำวันนะครับประจำวันเสาร์ วัดสารนาถสองสี่เก้าเก้านะคุณแม่ชีบุญเรือนพิมพ์เล็กนะครับ ถ้า มุมนี้ไม่กระเทาะนะพระเนี่ยต้องมีถึง สามพัน นะครับต้องมีถึง สามพัน นี่กระเทาะหน่อยหนึ่งนะ ตอนนี้กระแสกำลังมานะพระของคุณแม่ชีบุญเรือนนะครับ องค์นี้นะเอาสัก พันห้านะเอาพันห้าร้อยบาทนะครับ พระผง วัดสารนาถสองสี่เก้าเก้านะครับทัน ทันคุณแม่ปลุกเสกนะคุณแม่ชีบุญเรือนปลุกเสกอธิษฐานจิต ประจำวันเสาร์นะครับหน้าปก พันห้าร้อยบาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาท <coughs> พระสวยนะ กระเทาะมุมนิดเดียวนะถ้าเลี่ยมเนี่ยมองไม่เห็นอยู่แล้วนะเพราะว่า ช่วงมุมเนี่ยจะเป็นช่วงขอบพลาสติกบังอยู่แล้วนะครับสวยเลย <coughs> พัดจีนนะพัดจีน หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะครับเมื่อก่อนแพงมากนะ สามสี่พันนะครับตอนนี้ก็ราคาลงมาหน่อย แต่ว่ารุ่นนี้ประสบการณ์สูงนะเมตตาค้าขายนะครับ ยัง ไม่ค่อยมีหมุนเวียนเท่าไหร่นะ อันนี้พระสวยผิวลุ้งนะพัดจีน สาย พ่อค้าพ่อค้าน่าจะมีติดไว้บ้างนะ พัดจีนหลวงพ่ออิฐเอา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะ <coughs> เหรียญหลวงพ่อชื้นวัดยานเสนนะครับหลวงพ่อชื้นวัดยานเสน เนื้อทองแดงผิวไฟ พ่อชื้นวัดยานเสน หลวงพ่อชื้นวัดยานเสนเอาหกร้อยนะครับหกร้อยบาท <coughs> พระผงรูปเหมือนพิมพ์เล็กนะครับหลวงพ่อกวยนะครับออกวัดซับลำไยปีสี่สามหายากมากนะ หายากนะครับไม่ค่อยมีหมุนเวียนนะ เนื่องจากเป็นพระเล็กด้วยนะครับทำให้การเก็บรักษายากนะส่วนมากจะไม่ค่อยสวย พิมพ์เล็กปีสี่สามวัดซับลำไยเอาแปดร้อยนะครับแปดร้อยบาทเนื้อผงรูปเหมือน หลวงพ่อกวยนะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสก ออกวัดซับนะครับแปดร้อยบาท <coughs> หลวงพ่อพลิ้งนะครับหลวงพ่อพลิ้ง วัดช้างเผือกนะครับ ลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อพลิ้งวัดช้างเผือกอยู่ที่วัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับอันนี้เป็นสายเหนียว สายเสือนะเขาเรียกว่า สายเสือเนี่ยคือรู้นะครับรู้กันนะครับเพราะว่า <coughs> ลูกศิษย์นะที่เป็น สายเสือนะเสือเก่าชอบไปขอวัตถุมงคลของหลวงพ่อมาใช้กันนะครับ เนี่ยเพราะว่าเป็น ประสบการณ์สายเหนียวของ พื้นที่เลยนะหลวงพ่อพิงค์วัดช้างเผือกนะครับลองไปดูประวัติประวัติได้นะ สายเหนียวนะครับ เหรียญเสมาหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อพิงค์นะครับเหรียญนี้ สภาพสวยเอา หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทสายเหนียวมหาอุดนะครับ เสือชอบใช้กันนะเสือชัยนาท <coughs> หลวงพ่อเกษมกิ่งไผ่หลวงพ่อเกษมเนื้อ ทองแดงผิวมันปูนะครับ สวยๆเลย หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญหลักของหลวงพ่อเกษม อนุสรณ์เจ้าแม่ ปีหนึ่งสี่นะครับ สวยๆผิวมันปูนะครับ หนึ่งพัน บาท เหรียญหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงนะครับหลวงพ่อหนึ่งวัดห้วยโลงสองสี่เก้าหนึ่งนะครับ วัดห้วยโลงสองสี่เก้าหนึ่ง เหรียญนี้นะครับเจ้าของบอกเป็นเหรียญบล็อกยันขีดนิยมนะครับ ยันขีดนิยม สองสี่เก้าหนึ่ง สภาพสวยผิวหิ้งนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย บาท <coughs> เหรียญเสมาหลวงปู่แพ้วนะครับวันนั้นขายก็ขายหน้ากากเงินขายไปพันห้านะ อันนี้เป็นเสมาทองแดงนะครับหลวงปู่แพ้วหกสี่สี่ห้านะเอาเก้าร้อยบาทนะครับ ต่อโค้ด พิเศษนะครับ แล้วก็ผอพึ่งนะ เหรียญเสมาหลวงปู่แพ้วเหนือดวงนะครับ เหนือดวงเสมาเหนือดวงเก้าร้อยบาท หลวงปู่แพ้วเสมาเก้าร้อยบาท <coughs> เหรียญหลวงพ่อปานรุ่นหนึ่งอันนี้เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญพระพุทธรุ่นแรกของหลวงหลวงพ่อเพี้ยนนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะทองแดงเนี่ยพันกว่า สามกษัตริย์ก็แพงขึ้นไปอีกนะฮะ วัดเกินกฐินนะ หลวงพ่อปานรุ่นหนึ่งหลวง หลวงพ่อเหรียญพระพุทธหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรกนะครับปีสองห้าสามแปด เนื้อสามกษัตริย์นะเนื้อเนื้อสามกษัตริย์กรรมการ เอาพันสองนะครับหนึ่งพันสองร้อยบาท ทองแดงเนื้อธรรมดาก็พันพันพันกว่าแล้วนะฮะ หลวงพ่อ หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับมีสองเหรียญ นะหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมมีมีสองเหรียญ หลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิมห้าเสือนะหลวงพ่อสมชาย วัดเขาสุกิม ปีสองห้าสองหนึ่งนะ พระสวยผิว ผิวเดิมๆเลยนี่อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อสมชาย ปีสองเจ็ดนะครับหลวงพ่อสมชายปีสองเจ็ด คู่นี้เอาเจ็ดร้อยนะครับคู่นี้เจ็ดร้อยบาทหลวงพ่อสมชาย คู่เจ็ดร้อยบาท <coughs> หลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำที่ระลึก แปดสิบสี่ปีสองห้าสองศูนย์ นะแปดสิบสี่ปีนะครับเหรียญ ที่ระลึกแปดสิบสี่ปีหลวงพ่อดำ เอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทหลวงพ่อดำห้าร้อยบาท หลวงพ่อทองสุข นะครับหลวงพ่อทองสุข ปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงพ่อทองสุขปีหนึ่งเจ็ดหลังพระปิดตานะครับลาภมากมีนะเหรียญประสบการณ์ของหลวงพ่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับหลวงพ่อทองสุขเอาเจ็ดร้อยนะเจ็ดร้อยบาท หลวงปู่แพ้วนะครับหลวงปู่แพ้วมีสามเหรียญมี หลวงปู่แพ้ว ปลอดภัยนะปลอดภัยหนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญเหรียญกระดุมนะเหรียญกระดุมหลวงปู่แพ้วหนึ่งเหรียญ แล้วก็ เหรียญ เหรียญอะไรเนี่ย คล้ายๆเหรียญปาตาลนะกันเนาะ อืมมองไม่เห็น อือหือมองไม่เห็นเลย อยู่ในซีนเนี่ย ดูยากนะเพราะแสงสะท้อนนะครับสร้างอุโบสถมา เอาสามเหรียญเนี่ยพันหนึ่งนะครับหลวงปู่แพ้วสามเหรียญพันหนึ่งนะใช้สามเหรียญเลย แล้วก็หลวงพ่อคูณมีด้วยกันสองคู่นะครับมีสองคู่ หลวงพ่อคูณ นะครับสี่เจ็ดสามหนึ่งเหรียญเศรษฐีหลวงพ่อคูณ เศรษฐีหลวงพ่อคูณสวยมากนะครับ เมืองมีสีสุข ปีห้าเจ็ด ปีห้าเจ็ด เศรษฐีหลวงพ่อคูณปีห้าเจ็ดนะครับ เก้าศูนย์แปด เนื้อทองแดงผิวไฟกับเนื้อทองแดงรมดำนะ คู่นี้นะครับเอา เอาหกร้อยนะครับเศรษฐีมีสองคู่คู่ละหกร้อยบาท นะ ทองแดงรมดำกับทองแดงผิวไฟนะเก้าหกแปด คู่นี้ คู่ละหกร้อยนะครับหกร้อยบาท ใครสนใจนะรายการไหนก็ทักไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ